สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาตะครับวันนี้มาแล่ ดอกเครือพวงบ้าน Lung supot จังหูแม็ด ได้ฝนกับเสหาวัน ดอกบานกันเต็มต้นนี่ครับ นั่นแหละตาแลตา นี่ ช่อนี้อยู่ต่ำน้อย ดอกบางส่วนก็ติดหน่วยไปแล้ว แน่แต่ติดดีจังนะ ชอชอยเท้า แต่ลอง ลองลายแรงขึ้นไปเลยนะครับ ลายแรกขึ้นไปแรงขึ้นไปครับ นู่นนู่นอยู่ ตาบนนู่น แลตา คิดว่าพอออกยอดถึงก็ออกดอก ทันทีอะนะปลายยอดก็เต็มไปด้วยดอกนะ ดอกตูมตูมกันยังดอกกำลังบานกันยัง แลแลไปแลยอดนู่นหลามที่ นู่นนู่นยอดนู่นแลตา แม่พอได้ผลก็นี้ จังหูแม่ นั้นทางบานทางตูมทางติดน้อยแล้วกันยังช่อนี้ ช่อข้างบนนูพึ่งพึ่งออก บานมั่งแล้วกันนะ นั่นแหละตาแลตา ช่อใหญ่ๆนู้ออกไปจนถึงปลายยอดนะ ยังแต่ดอกทางเพ ครับมาไปแลยอดนู่มั่งแลยอดนู่มั่ง เสียงอึ่งอ่างโลกเครียดจังหู วางนี้ข้าวนาฝนแล้ว นี่แหละแต่ยอดนี่ ดอกข้าวพื้น ออกดอกตั้งแต่ปลายยอดไปเลย บางช่อก็ติดน้อยแล้ว แต่ตะกับอันบาน เกสรเลี้ยงเลี้ยงอยู่นั้น มันทั้งเพครับ นี่ยอดนี้นะครับ แม่ตา ดอก ช่อดอกไม่ใหญ่เท่าใด นั่น หมดดำหมดดำ คนเปียมาวางลาแล้วมัน หน้าที่มันแล้ว แต่ฝนฝนพันนี้เพลียไม่เท่าใดครับมะเขือพวงนี้ นี่นี่ไปไปแลที่ แต่มันติดหน่วยใหญ่ๆแล้วนี่ เออจอ นี่นี่ข้างบนนั่นข้างบนนะ เห็นไหมอ่ะ นี่ไม้ดอกแล้วยังแต่หน่วยแล้วครับ จอนี้เต็มไปแม็ดละ นี่จอนี้ก็ พ่วงใหญ่จังเหมือนกันนะครับ ยังตั้งแต่บานแล้วตั้งติดไว้แล้ว ขึ้นไปแลตะกี้กันต่ออันนั้นนั้นข้างบนมันแลตา คิดว่าพอได้ผลเขาน้อยนี่ พอแตกยอดก็แตกดอก ดอกเต็มแช่ ไปไปไปแลตอนอื่นลาว เดี๋ยวเดินไปทางนู้นไปแลตอนอื่นลาว นี่ตอนนี้ตอนไม่ใหญ่นี่ แต่ว่า แตกดอกแตกน้อยจัง ที่แลกี่ควันทุ่มซะนะ พอได้ผลก็ยีดหญ้ากระหลอกดอกกระบาน บานก็เต็มต้นเลย ยังเลยยังเลยเดี๋ยวเดินไปแลเลย ยังอยู่ได้ต้น นี่นี่แลตา อันติดไว้ใหญ่ๆมั่งแล้วนาดแค่เก็บได้เหรอสองสามวัน นี่ แลบานจนถึงปลายยอดแล้ว เรียอะไรกันยังมั่งนะ แต่ถ้าหน้าฝนนี่ก็ไม่ไม่เท่าใด นั้นนี่ก็ติดหน่วยแค่มดทั้งจอแล้ว เหลือแต่ดอกตุ่มๆไม่กี่ดอกแล้ว อ่ะไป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 ตอนนู้นลาว ในตอน อ๋อยังอยู่ตอนเดิมอยู่ด้วยนี่ ให้แลยอดนี่กันลาวเออ ได้ปลายปลายยอดแบบนั้น กำลังออกดอกไม่ไหมครับ อันนี้ตอนตอนไหมครับตอนยังเอียดอยู่เลยนะ ออรอออกดอกเสียแล้ว ถ้าเป็นสาวเป็นไรก็ตาฉีกผ้าออมไม่ทันนะ นั้นดอกเต็มต้นแล้ว นี่ก็ ตอนหนึ่งลาว ได้ว่าแกลนแกลนนี่ฟันทุมกับปล่อยไปพอได้ผลก็ฟันทุมไม่ทันก็ออกดอกเต็มต้นนะ มันติดน้อยแล้วไปไปเดินเดินลบไปแล้วตอนนู้นแล้ว ตอนนู้นอยู่กลางแปลง ตอนแก่แล้วนี้ แต่ว่าดอกยังจังหูเลย นั่นแรกอ่ะ เป็นดอกไม่นี่สุดยอดนะ ตอนนี้นี่เก็บไล่หนนะ เอาไปแกงไส้แกงกุ้งปลา นั่นนั่นนั่นแรกอ่ะ นั่น ขาวเต็มต้น แล่แล่ เดี๋ยวพอตอนเป็นน้วยป้ามาเก็บกันลาวสักคลิปก่อนลาว นี่ให้ไอ้แล่ดอกไปก่อนพอดีฝนตก เสหาวันหันมาทางนี้ เห็นดอกมะเขือพวงข้าวเพิ่น เลยมาถ่ายจากคลิปนึง อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อ Lung supot ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับชม ปกติก็ลงเกือบทุกวันอยู่แล้ว ขอบคุณครับ